ใครหัวฟู ใครหัวฟูไหนดูดิ เล่นเป็นแล้วเหรอเอด้า เล่นพร้อมพี่วินเลย เอด้า hoppa พร้อมพี่ภาวินเลยหัวฟู <laughs> โอเก่ง
ฮัลโหลป้าปุลุงป้าเดี๋ยวดูนะ
เออเอสโอ้ hoppa på rumpan ทำไง ใช้ rumpa hoppa ได้ไหมเอด้าหัวฟูเอด้าไม่ได้มัดผม <laughs> นอนเลยเหรอ เออเออเออโอ้โห เล่นเป็นละเล่นเป็นละ อะไรนะ
อีด้าฮุปป้า ฮุปป้าสิอีด้า
อึ๊บอึ๊บโอ้โห เอด้า ผมชี้หมดแล้วค่ะ
ผมสี
ออกมานี่ไฟดีดเปี้ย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 เลย นะ นี่เป็น โอ้โห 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 มีอาขาอาขา โอ้โห อาขาอาขา เอากลางขากลางขากลางขาในอากาศ i luften โอ้ i luften โอเค เอด้า โอ้กลางขา i luften
อีด้าเราไปแล้วก็ไปหาฮาโลวีนพุงป้าเลย
ฮาโลวีนภูมิป้าอยู่ไหน
เออ ฮาโลวีนพุงป้าอยู่นี่
อืม โอ้ยเอด้า โอ้โห พี่ภวิน โอ้โห พี่ภวิน
แล้วก็มีรูว่าด้วย
โอ้โห เหนื่อยแย่เลยเนี่ย เล่นห้านาทีก็เหนื่อยแล้วเนี่ย โดดทั้งวันไม่ไหวค่ะ โดดทั้งวันผอมแน่ อ่า แต่มาม่าไม่ผอมนะ เพราะว่าเขารับน้ำหนักได้ไม่เกินสี่สิบห้ากิโล <laughs> ผู้ใหญ่ห้ามโดดเดี๋ยวขาด
มาม่า อันนี้มันหล่นตรงนั้นแล้ว
อ้าว ใคร hoppa แรงอะหล่นเลยอะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย
อีต้า
ไม่เอดามามาว่าพาวินอะ
อีต้าอยู่ตรงนั้นเลย
พาวิน hoppa แรงมันก็เลย กระเด้งออกไปเลย หล่นไปอันหนึ่ง โอ้โห พาวินสุดยอด <laughs> ผมชี้ เอด้าหัวฟู <laughs> ไหน ขอ ขอ
ทำไมอันนี้มันหล่น
เออ ก็มันหล่นมันหกมัน เดี๋ยวมาม่ามาม่าดูผมเอด้าหน่อย ขอ ขอดูผมหน่อย ขอฟิล์มมาผมหน่อย <laughs> เอด้าผมฟู พอฟิล์มผมฟูเปล่า หัวฟูเลย เอด้าหัวฟู
แต่พอเพราะว่าหุ่มผัวสั้นไง
หัวผมสั้นก็เลยฟูไม่มาก
ไม่
ว้ายไฟดูด เอด้าจับดูดเลย
ตรงนี้
อ่ะ อ่ะ
ปะเสีย
เห็นไหม hoppa เยอะ อ่ะ ออกมากินน้ำได้แล้วไป hoppa อีกเหรอ ออกมาได้แล้ว โอเค แค่นี้ละค่ะ bye bye เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่
ฟังจะกินนม ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า ฮาโลวีนพุงป้า ร้องร้องร้องร้อ
เอด้าไปวางเงี้ยเออ ให้มาม่าเห็นน้องมากมาม่าไม่เห็นน้องเลย โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โห
ไอ้เจ๊คือฮาโลวีนคุณป้า
โอเคค่ะ
Han คือ bläckfisk.
ไงเอด้าไหวไหม โอเคเปล่า
Spöke.
อืมไอ้เขาเป็นมิสเบอร์เก้โอ้โห แล้วเอาหน้ามาถูทำไมตรงนี้ ดูดเปี้ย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 แล้วเนี่ย
ลง
น่ากลัวพวกนี้ไปอยู่ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวโดนไฟช็อต อ้าว อะไรออกอะไรหล่นมาเนี่ย เดี๋ยวมามาโยนเข้าไปให้ จะได้ป่ะ เวอร์อ้าว มิสซ่า มิสซ่า ไม่ไม่ต้องโยนออกมาแล้วนะ
โอ้ยแน่แน่
แน่แมนแน่แมน
พี่กี้คนนี้บอกว่า อย่างนี้เลย เพราะมันไอ้มันมันก็มันพูดทางนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
ไม่กรีดค่ะไม่กรีดค่ะ
เออไอ้ตัวมังกี้
อืม โอ้ยอ่ะ
ก็เป็นคนเป็นคุณป้า Han blir spöke. Han blir spöke.
อืม
Spöke. เร็วเวคุณป้าเก่ง
หายางเสร็จยาง พอยาง พอยังเนี่ย โอ้โหไอแล้วไอแล้ว ไอแล้วพอก่อนเผาซ่าก่อน พบป้าแล้วต้องเผาซ่าด้วย เผาซ่าก่อนไหมโอ้โหไอ้ด้าไม่ไหวแล้ว
จะไปเคยปูป้า
โอ้ยผมชี้หมดแล้วไอ้ด้า
Han blir spöke.
อ่าพอเผาซ่าก่อน โอเคเฮโดละบ๊ายบาย
ไม่ไม่เอาอีกเดี๋ยวป้าอีก
พอแล้วพบพบพบป้าไปแต่ไม่ฟิล์มมาละโอเค
โอ้ป้าเก่ง
ไม่ไม่ฟิล์มมาแล้วมันนานแล้ว
มีมาอีก
เนี่ย memory เต็มแล้วเนี่ย โอเค
ไม่
โอเค Hej då Hej då Hej då.
เอด้าเป็นไรลูก ภาวินไม่ชนน้องสิ น้องไม่มีที่ hoppa เลยอย่าชนน้องสิ โอ้โห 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 ดูก็ดึง
ไปฮาโลวีนผม
ไหน hop hoppa ละ hoppa ละ öppna benen ยังไง öppna benen ยังไง Öppna benen เลย
เอ้ยฮาโลวีนผมว่า
Öpp öppna benen i luften เหรอ Öppna benen i luften
จะฮาโลวีนผม
โอ้โห โอ้โหเอาละเอาละโอ้ย โอ้โหนอนเลย นอนได้เลยอ่ะ นอนได้เลยอ่ะ จืดเออจับพาวินเลยจับพาวินเลยไฟดีดเปี้ยๆเลยอ่ะ
จะไปฮาโลวีนผม
เออ โอเค มันนานแล้วลูกหมามาไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย มันวีมานานเกินไปแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวคนดูเขาเบื่อแล้วค่ะไปอย่างเดียว อืม โอ้โห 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 พอค่ะ พอค่ะ Hej då ค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยพาวิน ไม่ skrika ค่ะ เอด้าเหนื่อยแล้วออกมากินน้ำมา พามาพักก่อนมานอนนอนก่อนไม่งั้นก็นอนในนั้นก่อนก็ได้นอนในนั้นเลย นอนพักเลย เออนอนพักเลยใช่ นอนพักเลย อ่ะไอแล้วนะโอเค พูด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 
ไม่ไม่ไม่ ไม่